ครับสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ช่อง salmon-zaa channel ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชุดทดสอบเบื้องต้นเกี่ยวกับ ตรวจสอบสารสเตียรอยด์ที่ปนเปื้อนอยู่ในยาแผนโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบยาลูกกลอน ยาผงสมุนไพรที่อัดเม็ดเป็นแคปซูลหรือยาที่เป็นผงสมุนไพรที่เป็นผงล้วนๆเลยนะครับหรือว่าเป็นยาน้ำสมุนไพรสามารถตรวจสอบด้วยชุดทดสอบนี้ได้ทั้งหมดนะครับสำหรับท่านที่ต้องการซื้อชุดทดสอบมาตรวจสอบเองที่บ้านก็สามารถติดต่อได้ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตามเบอร์ติดต่อ ตามหน้าจอนี้เลยนะครับแต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเพราะว่าอยู่คนละหน่วยงานกันนะครับเพียงแต่ว่าจะให้ข้อมูลท่านที่อยากซื้อชุดทดสอบมาตรวจสอบเองที่บ้านนะครับแต่สำหรับท่านไหนที่ ไม่อยากซื้อชุดทดสอบมาตรวจสอบเองก็มีหน่วยงานราชการนะครับที่รับตรวจ สารปนเปื้อนสเตียรอยด์ในยาแผนโบราณอยู่นะครับสำหรับท่านที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครก็จะมีหน่วยงานศูนย์บริการสาธารณสุขสังกัดสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครใกล้บ้านท่านนะครับสามารถไปส่งตัวอย่างยาแผนโบราณไปตรวจสเตียรอยด์ได้นะครับส่วนท่านไหนที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับสามารถส่งตรวจ ตัวอย่าง ยาแผนโบราณได้ที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของแต่ละจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับผมเอาละครับ ในชุดทดสอบนี้นะครับมีอุปกรณ์อะไรมั่งนะครับผมขอเริ่มเลยนะครับ ปึ๊บ ก็จะมีหลอดนะครับผมสำหรับใส่ตัวอย่างนะครับ หลอดสำหรับใส่ตัวอย่างนะครับ สำหรับตัวอย่างเนี่ย ต้องบดเป็นผงก่อนนะครับแต่ถ้าตัวอย่างเป็นยาน้ำก็สามารถหยดลงไปได้เลยนะครับ ปริมาณคือต้องการถึงขีดสีน้ำเงินนี้นะครับผม แล้วก็จะมีสารสกัด ในชุดทดสอบจะมีสารสกัดสเตียรอยด์นะครับขวดนี้นะฮะ หยดลงไปหลังจากที่เราใส่ตัวอย่างลงไปในหลอดแล้วนะครับหยดถึงขีดสีแดงนี้นะครับผม แล้วก็ อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็จะมีหลอดหยด หลอดหยดนี้นะครับสำหรับ ยาแผนโบราณที่เป็นชนิดน้ำนะครับจะได้หยดลงไปในหลอดได้นะครับแล้วก็แถบตรวจโครมาโตกราฟีสำหรับแถบนี้ก็ใช้ในการอ่านผลนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเริ่มสาธิตเลยนะครับ ตัวอย่างในการสาธิตเรามียาเม็ดเป็นชนิดแบบ ผงนะครับอัดแคปซูลนะครับเราต้องแกะเปลือกแคปซูลออกมาก่อนนะครับ นะครับแล้วก็ใส่ลงไป เอาแค่ให้ถึงขีดสีน้ำเงินนะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับก็หยดน้ำยาสกัดลงไปจนถึงขีดสีแดงนะครับผม หยดลงไปเลย ขีดสีแดงนะครับเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ ปิดจุกของหลอด ปุ๊บ แล้วก็เขย่าสลับไปมานะครับปุ๊บปุ๊บ หลังจากที่เขย่าเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาในการเขย่าผมคิดว่าน่าจะประมาณ1นาทีก็น่าจะพอแล้วนะครับพอสกัดสารสเตียรอยด์ออกมาได้นะครับก็วางทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนะครับ วางทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนะครับ ถ้าเรามีแล็กวางหลอดก็วางบนแล็กเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอนำตัวอย่างอื่นๆมาก่อนนะครับตัวอย่างที่ผมทิ้งให้ตกตะกอนมาแล้วนะครับเราจะใช้หลอด ที่อยู่ในซองเดียวกับแผ่นโครมาโตกราฟีนะครับหลอดหยด ดูดสารที่เป็น ด้านบนออกนะฮะที่เป็นน้ำใสๆด้านบนขึ้นมา ใช้หลอดหยดนะครับดูดส่วนที่เป็น น้ำใสๆที่อยู่ด้านบนออกมานะครับส่วนที่ตกตะกอนไม่ต้องดูดมานะครับ ดูดขึ้นมาปึ๊บ จากนั้นหยด ในช่องแผ่นโครมาโตกราฟีที่เป็นตัว S นะครับก็คือ sample นะฮะ หยดไปประมาณ 2-3 หยดนะครับ ปึ๊บ1 2 3คราวนี้ก็รอนะครับ คราวนี้ก็รออ่านผลนะครับ สารสกัดตัวอย่างมันจะ ค่อยๆซึมไปในแผ่นโครมาโตกราฟีแล้วเราก็อ่านผลกันนะครับ การอ่านผลนี่ต้องรอเป็นเวลาประมาณ10นาทีนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าคลิปเราถ่ายในระยะเวลาสั้นนะครับผมก็ได้เอาตัวอย่างที่ได้อ่านผลได้แล้วนะครับมาให้ท่านดูนะครับการอ่านตัวอย่างเนี่ย จะตรงข้ามกับ ชุดทดสอบตั้งครรภ์นะครับจริงๆแผ่นโครมาโตกราฟีเนี่ยเหมือนชุดทดสอบการตั้งครรภ์เลยแต่ว่า ชุดทดสอบตั้งครรภ์เนี่ยถ้าขึ้น เป็นขีดนะฮะลักษณะนี้ก็คือ2ขีดหมายความว่าเป็น positive หมายถึง การทดสอบตั้งครรภ์นี่หมายถึงผู้หญิงคนนั้นตั้งครรภ์นะครับ ถ้า ตรวจปัสสาวะแล้วเป็น2ขีด แต่ในชุดทดสอบสเตียรอยด์เนี่ยจะอ่านผลตรงข้ามกันครับ สำหรับ สารสกัดฟ้าทลายโจรนะครับ ที่ผมได้ทดสอบไปเมื่อกี้ ถ้าขึ้น2ขีดในลักษณะนี้ ก็คือแปลผลได้ว่า ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณชนิดนี้ไม่มีสารสเตียรอยด์นะครับ ถ้าขึ้น2ขีดนะครับ จะอ่านตรงข้ามกับ การทดสอบการตั้งครรภ์นะฮะ ก็คือไม่มีสารสเตียรอยด์นะครับ แต่ถ้ามีสารสเตียรอยด์มันจะขึ้นแค่ขีดเดียวนะครับ ขีดเดียวคือตรงตัว C นะฮะ ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งแถบนี้เนี่ยผมเอาสารสเตียรอยด์โดยตรงเลยมาหยอดนะครับ เพื่อให้รู้ว่าผลบวกเป็นยังไงนะครับ ผลบวกก็คือแถบมันจะขึ้นที่แถบตัว C ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าแถบไม่ขึ้นเลยแม้แต่แถบเดียวหรือแถบขึ้นแค่ ขีดเดียวที่ตัว T นะครับ หมายความว่าชุดทดสอบนั้นเสียนะครับ ไม่สามารถอ่านผลได้นะครับผม การอ่านชุดทดสอบก็การอ่านผลชุดทดสอบก็มีเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ท่านไหนที่ สนใจจะซื้อชุดทดสอบมาทดสอบเองก็ตามเบอร์ติดต่อตั้งแต่ที่ผมได้ให้ดูในต้นคลิปนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านกดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ